ค่ะจากที่เป็นข่าวโหนกระสือเอ้ยไม่ใช่โหนกระแสนะคะที่ว่าแบบ ทองแบบ แม่ตั๊กหรืออะไรมตอะไรเนี่ยนะก็คือแบบอันนี้เจ๊ก็สรุปมาให้เลยแล้วกันโดยสังเขปนะคือเริ่มแรกเนี่ยคุณหนุ่มเนี่ยก็บอกเลยว่าแบบ แม่ตั๊กได้โทรมาหาคุณหนุ่มแต่คุณหนุ่มบอกว่าไม่อยากให้แบบเหมือนแบบโดนล็อบบี้ทางฝั่งนู้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ดูแบบให้มันยุติธรรมอะเธอก็เลยไม่ขอรับสายก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยแต่พูด อันนี้เราก็รู้กันเนาะว่าคือแบบยังไงเนาะ คุณหนุ่มเนี่ยเป็นคนฉลาดนะเจ๊พูดตรง <laughs> ไม่พูดตรง แต่เอาการกระทำออกมาพูดเลยแล้วก็อ่ะคิดเองแล้วกันอ่ะแล้วก็คือทีนี้ก็มีผู้เสียหายออกมาพูดเนาะแต่มีประเด็นหนึ่งที่เจ๊ชอบแล้วก็จับใจความได้เลยก็คือคนนึงเนี่ยน่าจะชื่อคุณฝ้ายเนาะ เดี๋ยวมาพูดว่าซื้อทองเนี่ยปีเสียเนาะประมาณในราคาประมาณ 33,000 อะไรเนี่ยบาทอะไร33,000 บาทอะไรมาเนี่ย แล้วก็คือเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ1 บาท มีคุณค่า1 บาท แต่แบบว่าทองในปัจจุบันวันนั้นนะอยู่ที่ 28,000 ประมาณนั้น แล้วทีนี้เนี่ยก็คือแบบทีนี้มันความผิดพลาดมันอยู่ที่อะไรรู้ไหม มันอยู่ที่เขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักทอง ซึ่งเจ้เนี่ยก็ชอบพูดตรงก็ซื้อทองคำแท่งเก็บไว้ในตู้เซฟอะที่ธนาคารอะก็จะซื้อเป็นแบบทั้งรูปพรรณทั้งทองคำแท่งทุกครั้งที่ซื้อจะต้องชั่งน้ำหนัก แล้วก็ต้องดูในอินเทอร์เน็ตก็คือดูใน Google หาอากูเนี่ยนะจะถามว่าทอง1 บาทนี้มีกี่กรัม แล้วก็ให้เขาชั่งบัตรนาว นะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งเราจะต้องรู้ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้และสนใจหรือว่าเดี๋ยวเขาบอก1 บาทก็1 บาทแค่จ่ายเงินแล้วก็เสร็จเหมือนซื้อแบบ ส้มตำแล้วก็เสร็จมันไม่ใช่นะจ๊ะ ซื้อปุ๊บทอง1 บาทจริงไหมไปดูในอินเทอร์เน็ตเขียนเข้าไปใน Google แล้วว่าทอง1 บาทกี่กรัมแล้วพอเขาชั่งให้ดูต้องดูว่ามันกี่กรัมส่วนมากก็จะไม่เป๊ะแต่ต้องเกินไม่ขาดเข้าใจป่ะ ทีนี้ก็คือมากับนี่กรณีคุณฝ้ายทีนี้คุณฝ้ายก็บอกว่าเนี่ยพอซื้ออาจจะได้มา 33,000 นะซื้อมาแล้วทองวันนั้น 28,000 จริงๆเขาก็คิดว่าแบบค่ากำเนิด 5,000 พุ่งตรงที่ค่ากำเนิด 5,000 บาทสำหรับทองปีเสียพี่เจว่าก็ มันส่วนตัวเจเองนะเจว่าแพงมากเพราะว่าเจก็ซื้อมาเนี่ยเอาทุกคนรู้เนาะหลายๆคนที่ซื้อหลายๆอย่างเนี่ย สะสมอะไรเงี้ยรูปพรรณเนี่ยนะต่อให้สวยงามแค่ไหนสวยมากเต็มที่ประมาณนะขอประมาณคือ 2,000 อันนี้ไม่รวมพวกพรีมาโกที่แบบจะหรูหรามาเห่าคือเขาเพราะว่าเนื่องจากงานเขาแพงอันนี้อะไรเงี้ยเจ๊ก็จะไม่ค่อยได้ไปตรงนี้นะอะไรเงี้ยซึ่ง 5,000 ไปเสียเธอมันไม่ใช่แล้วต้นพรีมาโกนี่ก็โอเคแบบนะทีนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่าแบบเหมือน ทีนี้เขาชั่งน้ำหนักมามันประมาณว่ามันไม่ถึงครึ่งสลึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่ามันไม่ถึง1 บาทอะวันนั้นก็แบบที่มีอะไรคนที่รู้เรื่องผู้เชี่ยวชาญทางทองมาอะไรเงี้ยก็คือเขาบอกว่าแล้วทีนี้คุณฝ้ายก็บอกว่าแบบทองเนี่ยเอาไปขายเนี่ยที่ร้านเนี่ย มันก็ได้ประมาณไปขายที่ร้านอื่นนะเขารับซื้อที่ประมาณ 9,000 บาท ประมาณ 9,900 อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจริงๆทองเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเวลาขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปกำเนิดคือไม่ว่าจะยังไงราคาเท่าไหร่แต่เวลาไปชั่งทองปุ๊บเนี่ยเขาจะดูที่น้ำหนัก ดังนั้นเวลาเราซื้อเราจะต้องไม่อยู่ที่ราคาที่ว่าเห็นผูกแล้วเราก็จะเอาเราต้องไปดูที่น้ำหนักเพราะเวลาเราไปขายคืนเราไม่ได้เอาไปขายแล้วเขาจะไม่ดูที่ราคาเธอซื้อมาจากใบเสร็จอ่ะเขาดูน้ำหนักนะจ๊ะไม่ต้องน้ำหนักตัวนะจ๊ะน้ำหนักทอง ทีนี้เท่าที่ชั่งมาเห็นไหมมันไม่ได้ถึง1 บาทมาตรฐาน1 บาทมันเท่าไหร่อ่ะต้องไปดูใน Google จำไม่ได้แล้วอ่ะ คือท่องชั่งมาเอาไปว่าอ่ะเขาตีมาเอาไปเขาก็คือแบบตีมาเท่านี้แหละประมาณไม่ถึงครึ่งสลึงอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่าจะประมาณอย่างที่บอกคือเขาขายไป 9,000 ใช่ป่ะแต่ตามคนที่เชี่ยวชาญบอกว่าก็เต็มที่ก็10,000 กว่าอะไรเงี้ยแต่ทีนี้คุณตาก็จริงปกติคุณตาก็พูดเยอะนะในไลฟ์ที่เคยเห็นเนาะแต่วันนั้นเงียบมากเลย <laughs> ก็ดูจะเหมือนจะไม่ใช่แม่ตั๊กนะจ๊ะอะไรเงี้ย พุ่งตรงหลายๆคนก็คือนี่เจ๊ก็ติดตามนะเพราะว่าเขาดูเป็นคนช่วยคนอะไรเงี้ยใครๆก็ติดตามดีจริงๆแบบ คือก็จริงๆแบบไม่น่าก็อยากให้เขาเคลียร์ตรงนี้ให้มันกระจ่างสีวรณีเนตรเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแบบมีคนคือแต่ละคนที่ซื้อก็มีแต่รากหญ้าที่ไม่มีเงินก็น่าสงสารเขาที่วันนึงเขา แบบว่าเดือดร้อนน้ำใจเดือดร้อนก็ต้องไปขายแล้วมันก็ไม่ได้ไง เอาเป็นว่าเขาก็ไม่ได้ขายทองปลอมหรอกเท่าที่ดูนะคือเพียงแต่ว่าตามสรุปเลยก็คือแบบว่าทองมันน้ำหนักไม่ถึง ตามที่ดูเนี่ยเนาะอะไรเงี้ยแล้วจะมาบอกว่าของทงของแถมไม่เกี่ยวของแถมจะต้องไม่เกี่ยวคือเราขายซื้อของเราต้องมีสตินะ อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีสติแล้วก็ต้องฟังแบบการแบบแม้คำแบบนิดนึงไม่ได้นะเพราะบางทีแบบอะไรนะคืออะไรเนี่ยคือเพราะว่าเวลาคนพูดเนี่ยเหมือนเขาเรียกอะไรแหละพวกแบบเหมือนเขาจะพูดไวอ่ะเหมือนแบบว่านะต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็เห็นใจอะไรเงี้ยแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คือสรุปก็คือมันไม่ได้เต็มทองตามนั้นอะไรเงี้ยเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบเหมือน จะซื้อทองเข้าใจแหละว่าบางคนบอกว่าไปซื้อทำไมไม่ไปซื้อออนไลน์ก็มันก็คิดดิใครๆก็รู้อยู่แล้วแต่มันถูกไงเขาก็เลยไปซื้อกัน แต่ทีนี้แบบนะก็จะมีหลายเม้นที่ได้อ่านมานะอันนี้ก็แบบบางคนก็บอกว่าเหมือนไม่ค่อยเปิดบ้างร้านอะไรเงี้ยหรือแบบ แบบเท่าที่เขาอยู่แถวนั้นหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบบางคนก็บอกว่า แบบโดนกันเยอะมากเลยนะคือซื้อมาแล้วก็ไปขายแบบได้ราคาไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเจ๊ก็สงสารเขานะพูดถึงจริงๆแล้วเจ๊ว่า แม่ตาก็รวยมากๆเลยเนาะรถซุปเปอร์คาร์ก็ตั้งหลายคันก็แบบว่าจริงๆก็รับซื้อคืนเนาะในราคาที่แบบมีใครมีใบเสร็จมันก็ต้องมีบันทึกไว้แหละเป็นเจ๊ถ้าสมมตินี่นะเพราะว่ามัน ถ้าอยากจะแบบว่าทำให้มันผิดให้มันเป็นถูกอะเนาะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ให้แบบเสียกำลังใจแล้วอยู่ต่อได้ในต่อไปนะเธออะไรเงี้ย ก็แบบคนดีชอบแก้ไขคนจัญไรชอบแก้ตัวนะเอาจริงๆเนาะก็เป็นเจ๊ก็ต้องเนี่ยเพราะน่าสงสารนะมันโดนกันเยอะมากอะแล้วงานนี้ไม่ใช่เลยนะมัน ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะแบบว่าเหมือนซื้อคืนซะหรืออะไรเงี้ยมันสคบเนี่ยแล้วมันคือไม่ใช่อะไรนะมันจะหมดทางหากินเลยนะตลอดชีวิตอ่ะคนจะไม่เชื่อถือหมดเลยอ่ะ จะบอกให้นะการที่ลงโทษทางกฎหมายเนี่ยยังไม่เท่ากฎลงการลงโทษทางสังคมบอกให้ ถ้าเขาตราหน้าว่าเราโกงแล้วเนี่ยมันทำมาหากินอะไรไม่ขึ้นเลยในชาติเนี้ยแม้กระทั่งลูกหลานเนี่ยก็จะโดนไปอีกนะ แล้วใครคืออย่าลืมว่าคนเราเนี่ยมันอยู่ที่เครดิต อะไรอย่างเงี้ยมันใช่ป่ะดังนั้นจะตายทั้งเป็นอ่ะเจ๊ว่าก็คือควรจะแบบ คนรับคืนจะอะไรอย่างเงี้ยขนาดคนที่แบบเธอแบบคนก็ ขับรถชนเงี้ยบางคนอ่ะขับรถชนคนตายเห็นไหมที่เสียคนนั้นอ่ะ เห็นไหมเขาก็ทำผิดแต่ก็คือเขาก็แบบ ชดเชยอลังการส่งเสีย ลูกของ คนนั้นเหยื่อคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะสังคมก็ให้อภัยจริงๆสังคมไทยเป็นสังคมที่น่ารักนะพุ่งตรงไม่ค่อยจะคิดจะแค้นเจ๊เคยอยู่แคนาดา17 ปีเจ๊พอจะเข้าใจนะแบบ ความคิดของฝรั่งหรือทางที่นี่อะไรเงี้ย เหมือนแบบ ขอเพียงได้กลับตัวกลับใจใช่แบบกรณีที่มีแบบเหมือน หนุ่มสรุตไหมกันหรือหน่อยบุษกรออกมาพูดว่าแบบ มีผู้กำกับที่ไม่คืนไม่จ่ายค่าตัวตั้งหลายปีอ่ะพอเริ่มจะเป็นข่าวปุ๊บเนี่ยคือเขาก็คนนี้ก็ดีนะเขาไหวตัวทันเขาก็ยังคิดว่าเขาก็โอเคหมดจนทำว่า มาคิดทำความดีเขาก็รีบไปจ่ายยังไม่ได้ออกข่าวอะไรโด่งดังมากนะถึงตัวเขาว่าเป็นออกชื่ออะไรเงี้ยไปจ่ายเห็นไหมสุรวุฒิไหมกำหรือไหมกันหรือ ชื่ออะไรไม่รู้ตั๊กอะไรนะตั๊ก นั่นน่ะเขาก็ยังบอกว่าแบบ ไม่ต้องไปเอาเรื่องหรืออะไรนะคะได้เงินครบแล้วขอบคุณมากอะไรเงี้ยขอให้จบๆกันไปเห็นไหมนี่สังคมไทยน่ารักนะ แบบถ้าแบบทำผิดก็คือแบบกลับให้มันถูกได้แค่นั้นนะ ขอเพียงแบบนะซื่อสัตย์จะได้บอกว่ามันจะได้ตรงไปตรงมาไม่ใช่พุ่งตรงพวกงานนี้นะถ้าจะแบบ ไปถ้าไปฟ้องเขาอย่างนี้นะมันจะเป็นเหมือนปูมันธนานะเจ๊ว่ามันจะยาวนะ แล้วมันแบบ มันไปฟ้องเขาแล้วมันถ้าสมมติเราแพ้ล่ะเราคิดดิ ใช่ป่ะแพ้ทางศาลอีกอย่างเงี้ย ก็ต้องจ่ายค่าทนายเขาอีกเนี่ยโอ้แล้วไหนจะแพ้ทางสังคมอีกอ่ะคนก็กระหน่ำอ่ะสรุปก็คือแพ้อยู่ดีอ่ะมีวิธีเดียวตอนเนี้ยก็คือเราก็คือทำผิดคนเราถ้าสมมติทำผิดนะเหมือนแบบแต่ก่อนแม่แคทยาเอง แบบอาจจะแบบท้องหรืออะไรเงี้ยเมโลอะไรเงี้ยแบบอย่าไปแบบแถๆไปมันยิ่งหนักเห็นป่ะจำได้ป่ะทีนี้แบบชื่ออะไรนะ ที่ก็มีท้องเหมือนกันอ่ะ ท้องก่อนแต่งเนี่ยชื่ออะไรนะเปาเปาที่ลูกเขาชื่อเปาเปาอะไรนะ <laughs> นั่นแหละเขาก็แบบเขาก็ออกมาพูดตรงๆแล้วว่าเขาท้องก่อนแต่งเนี้ยก็ยอมรับแล้วก็แก้ไขนะทุกคนก็ให้อภัยอะไรเงี้ยเอาจริงสังคมเป็นสังคมไทยเป็นสังคมที่น่ารักนะก็หวังว่าจะจบด้วยดีอย่างเงี้ย ก็ ซื้ออะไรก็ทำให้ระวังแล้วกันนะคะฝากไว้คิส